ม 1,518 บาทค่ะ โบนัสสะสม
มาออกแล้ว ขณะนี้ เดมิโดเป็นตัวนำคู่กับไฟบอลถ่ายไปเป็นดอกหญ้าสอง ที่โค้งป้ายเก้า ไฟบอลเป็นตัวนำเดมิโดเป็นตัวที่สอง วิเศษลักษณ์ที่สาม คอนเฟิร์มที่สี่ ที่ป้ายแปด ไฟบอลเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วยพิเศษลักษณ์ เดมิโด และคอนเฟิร์ม ที่โค้งป้ายเจ็ดไฟบอลเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยพิเศษลักษณ์ ถัดไปเป็นหนุ่มโคราช ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ไฟบอลเป็นตัวนำอยู่ ขณะนี้ไฟบอลเป็นตัวนำ คุณธนัทเป็นตัวที่สองเดบิโดที่สาม